ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ep สามนั่นเอง โอเค โอเค ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ซึ่ง เอออืมเอ๊ะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบตอนคืนมากเท่าไหร่ นี่ไง นี่แน่อย่ามายุ่งกับฉันนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปแป๊บหนึ่ง โอเค ทุกคนผมคิดว่าผมควรปักท็อปรอบๆแฮะ นี่แน่ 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 อ้าว อย่า อุ๊ ไม่ นี่มันคือค่ำคืนอันโหดร้ายชัดๆเลยนี่นะ อ้าวอ้าว โอ้เกือบตาย โอ้ทุกคนผมเจออีกแล้ว น้องเขียวไม่ไม่ไม่แมงมุมก็อย่าอย่างไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมคิดว่าผมยังไม่ปลอดภัย อือแมงมุมอือเฮ้ยเดี๋ยวบ้านน้องอะโอ้ อย่ามายุ่งนะ นี่แน่ นี่แน่โอเค เออต้องรีบวิ่งไปบ้านอะ ไม่ โอเคทุกคนผมเจอหมู่บ้านโชคดีมากอือ อือโอเคผมควรนอน โอเคทุกคนผมตื่นแล้วไป ผมคิดว่าหวังว่าวันนี้จะเป็นเช้าที่สดใส ทุกคนผมควรคิดว่าผมควรเริ่มใหม่โอเคงั้นเริ่มใหม่ที่ต้นใหม่ว้าวทุกคนผมเจอฐานด้วย โอเคทุกคนผมก็ได้หินมายี่สิบห้าอันกับถ่านอีกห้าอัน ทุกคนผมไม่มีอาหารอย่างแรกที่ผมต้องทำก็คือ กลับไปหาหมู่บ้าน เอ้ยนายฉันขอรีบรูดนะ ไอ้อย่ามาแย่งสิ ฉันขอก็แล้วกันนะไปแล้ว โอเคทุกคนผมอิ่มแล้ว เออตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะผมจะต้องทำอะไรอ๋อเอาเตียงไง ไม่รู้นะว่านี่จะมีเตียงหรือเปล่าแต่ที่รู้ผมหาประตูไม่เจอ นี่ไง อ้าวนี่ไงประตูช่างมัน เอ้ยไม่ได้จะเซฟสิขโมย ไปแหละ เอ้ยก่อนที่จะจากไปฉันขอหน่อยสิ เอ้ยมันเยอะแฮะ ขอบคุณนะเพื่อน thank you โอ้ทุกคนผมเจออาหารที่เป็นเนื้อสักที เอาอะไรปีไปเผาเนี่ยเอาเอานี่ไปก็แล้วกันแล้วก็ดับด้วย โอเค เอาล่ะได้เวลาปักท็อตรอบๆเลยแหละนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ บนเขาตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ถึงมันจะค้ำๆแฮะนี่นะแล้วก็ตรงหน้าเกาะ นี่ นี่ แล้วก็นี่ จุดสุดท้าย โอเค เออแต่ยังไม่สุดท้ายปักตรงนี้ด้วยนี่นะ โอเคทุกคน อืมผมจะต้องทำอะไรดี ผมต้องสร้างบ้าน โอเคทุกคนผมได้เนื้อแสนอร่อยแล้ว อย่างที่สองผมควรวางเตียงนี่แน่แล้วก็ save ไว้ด้วย อย่างที่สามปักท็อตในถ้ำอืมแล้วก็ขุดทุกคนผมเจอ copper ด้วยซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไร งั้นผมก็เอาไว้ตรงนี้ ผมมองว่าอันนี้ผมจะยังไม่พังโอเค ผมเคลียร์อิฐตรงนี้ก่อน อ้าว โอเค นี่แน่ นอนกันทุกคนก่อนที่ผมจะโดนฆ่า เออนั่นไงนี่แกจะเดินมาหาฉันไม่ได้นะแกกำลังโดนไฟเผาอ่ะ นี่แน่แกนี่ห้าวจริงๆนะซอมบี้ซอมบี้ซอมเออซอมบี้เออ อย่าทำฉันตายก็พอนี่แน่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งตายซะแฮ่ ได้เนื้อกินฟรีแล้วทุกคน ไม่เห็นอร่อยเลยอะ โอเคทุกคนผมเอาเตียงมาไว้ตรงนี้แหละ ทุกคนตอนนี้ผมขาดไม้ผมต้องไปขึ้นไปตัดไม้ก่อน โอเคได้เวลาถางป่าและ ต้นสุดท้าย เออยังไม่หมดเนี่ย โอ้โหยังไม่หมดอีก ช่างมัน โอเคทุกคนถือว่าหมดแล้ว โอเคผมคิดว่าผมควรเพิ่มขนาดห้องโอเคผมเจอปัญหาใหญ่แล้ว ถ้าเกิดตัดเข้าไปมันจะเป็นน้ำ โอ้โหขุดมาตั้งไกลทุกคนผมโดน creeper ระเบิด โอเคทุกคนของผมหายหมดเลยเนี่ยมันเศร้ามาก แล้วผมก็ต้องกลับไปแก้แค้น โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมก็แค่เก็บของ แล้วผมก็ปักท็อตไปโอ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วผมก็ปักท็อตไปเยอะเลยใช่ pickaxe อันนึงโอ้ยนี่เจอเหล็กด้วยเดี๋ยวผมขุดเหล็กกัน สองก้อนเฮ้ยอีกอีกอันนึงอีกอันนึง เฮ้ยเยอะนะเนี่ยเฮ้ยได้เยอะเลยปะเนี่ย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่า เอทอดหกสิบสี่อันนั้นมาจากไหนเพราะว่าผมอะ เจอแจ็คพอตถ่านเยอะมากแล้วผมก็เลยเอามาครับเป็นทอดหมดเลย เพราะว่าเหมืองนี้เป็นเหมืองใหญ่ ได้พวกจำนวนที่เกินออกมาจากหกสิบสี่อันก็สี่อันนี่แหละ แล้วมาปักเอ้ยตรงนี้ก็มี ถ้ำนี้เยอะแฮะ โอเคทุกคน อ่าเราจะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย โอ้ยมืดตึ๊บเลย โอ้ว้าว เผาเหล็กแล้วก็ก็ขอกราบลาทุกคนด้วยนะครับ part หน้าผมก็จะมาแบบเขาเรียกว่าอะไร ลงถ้ำกัน part นี้ก็แค่ทำที่อยู่ก็พอ บ๊ายบาย